สัวสิถึง นอจุดนี้ ลมไหล ที่ สู่หลายเถือ หากใครแห้งยาเถือ ตั้งแต่ขาว น้อยๆจนปานนี้ก็บ่ เศร้า หาได้บางวัน มื้อนั้นก็อิ่มบางมื้อเป็นวินอดหิวก็มีกินก้อยตั้งเข่าไหลคาบไหลที่ เจ็บป่วยบ่มีพ่อแม่เศษคิงพาน้องไปอิงหัวหงเฮียนซ้อมดู เออเออ เออ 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 พาน้องไปอิงหัวหงเฮียนซ้อมดูแอบเบิ่งนายครูสอนหมู่หลายคนเฮาสองไอ้น้องบ่ได้เฮียนพอจน
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อ กับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมื้อนี้บ่าวภามีมา อัดเพลงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามาเข้า ไกด์เพลงพี่น้องเอ้ยมาขึ้นโครงห้าง อ่าเพลงหรือว่าหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเข้าไกด์อ่าลำพี่น้องเอ้ย อ่าลำแลเนาะชีวิตภามีเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสุหมองสุบอนเป็นกำลังใจให้บ่าวภามีเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาห้องอัด อาจารย์จำปาเสียงผู้ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซึ่งว่าในสวรรค์เฮากับเพิ่นก็ชื่อดังอีกผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าหลายคนก็มาอัดในนี่เนาะผลงานเพลง ดังๆหลายๆอันอยู่สวรรค์เฮานี่แหละพี่น้องก็คือมาอัดนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่น เป็นอาจารย์เขียนกลอนลำเนาะแล้วก็ เป็นอันออกแบบดนตรีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวภามีได้มีโอกาสเนาะกลับมาเฮ็ด หมอลำหรือว่าเฮ็ดเพลงพี่น้องเอ้ยก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะทาง พ่อใจดีเด้อเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่น อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะเพิ่น ได้ฝากน้ำจิตน้ำใจมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้บ่าวภามีมา อัดเพลงเพิ่นว่าอยากให้บ่าวภามีเฮ็ดเพลงลงช่อง อ่าอย่างเก่งกับปีละเพลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมากับเอื้อแหลมช่วงสี่โมงแลงแหละพี่น้องพากันขี่รถ อ่ามอเตอร์ไซค์มาเนาะไกลเติบพี่น้องเอ้ยเข้ามาในเมืองแล้วก็สิมาอัดเพลงนำเพิ่น จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ฝากติดตามเนาะเป็นลำแล่พี่น้องเอ้ยแต่งโดยอาจารย์หยาดฟ้ากวีศิลป์พี่น้อง ผู้ที่เพิ่นเขียนเพลงให้บ่าวภามีตลอดมาเนาะแล้วก็คือผลงานเพลงนี้พี่น้องเอ้ยแต่งจากชีวิตจริงของบ่าวภามีเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์อีกบ่ดนพี่น้องบ่าวภามีสิปล่อยเนาะมื้อนี้มาเข้าไกลไว้มาเข้าคีย์ไว้เฮ็ดให้เพิ่นขึ้นโครงร่างให้นะพี่น้องแล้วก็จังออกออกแบบดนตรีให้เนาะโดยป้าจึงได้เข้าไปหาอาจารย์เพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมเนาะว่าอยู่ห้องอัดสิเป็นแนวใดพี่น้อง บ้านนาซิงเนาะพี่น้องเนาะนครไกรสอนสะหวันนะเขต มากับเอื้อยแหลมพี่น้องพากันเดินทางมาสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาบุกห้องอัด อาจารย์จำปาเนาะเสียงผู้ไทยพี่น้องเอ้ยลมแน่พี่น้อง มากับไอเทลน้อยแน่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคน โต้ลมหนาวมาเลยเนาะเอื้อยแหลม <laughs> โดย
สบายดีเด้อโดยสบายดี
สบายดีเอื้อยแหลมเด้อ เอออาจารย์สบายดีเด้
สบายดีแป๊บหนึ่ง
อ <laughs> เปิดไฟก่อนบ่ <laughs> ว้าคนน้อย
สบายดีเด้อ
โดย มาอัดเพลงนำบ่าวภามีมื้อนี้เนาะ
นอนหลับ นอนหลับหากระตื่น
นอนหากระตื่น
นอนมานำโหลด
ว้าลมอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> มาเบิ่งบ่าวพามีฮ้องเพลงให้กำลังใจบ่าวพามีเด้อพี่น้อง
โดย ตื่นเต้นได้ข้อยกะ เพราะว่ามันแบบแต่งออกจากชีวิตจริงหั้นนะข้อยสิบ่ไห้บ่
แม่น <laughs> อดเอาเด้อ
<laughs> ข้อยย้านข้อยไห้เด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่ออกมา
<laughs> เออโดยสบายดีอาจารย์อีกครั้ง
โดยสบายดี
ป้าโธ่อันนี้บ่เพิ่นว่าอาจารย์จำปาเสียงผู้ไทยพี่น้อง
ก็ลูกค้าขาประจำมามื้อนี้เนาะ
โอ้
อ่าน้องชายแม่นพามีมายาม
วีไอ พีบ่ <laughs>
แล้วก็มาเฮ็ดเพลงใหม่
โดย
เฮาร่วมงานกันหลายหลายเพลงแหละเนาะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกนะจะแม่นมักสาวรุ่นเอื้อย
โดย โดย
อ่ามักสาวรุ่นเอื้อย แต่ตอนนั้นเฮาน่าจะเป็นคน mix master ให้ตอนนั้น
โดย โดย
แล้วก็ต่อมาแล้วก็อ่าเมียบ่ให้ซ้ำเศร้า
เมียบ่ให้ซ้ำเศร้า
แม่น ถือว่าอ่าก็ขอบอกขอบใจสำหรับ เอฟ ซี
โดย
เข้าไปชมไปฟัง เอฟ ซี ของน้องชายพามีเนาะ
โดย
แม่นสิฮอดล้านแล้วบ่เมียบ่ให้ซ้ำเศร้านี่
แปดแสนปลายเลยตอนนี้นะใกล้เลยพี่น้องเอ้ย
ป๊า ดปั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 ด
<laughs>
ซุมื้อนี้ YouTube ซุมื้อนี้ถ้าแม่นแปดแสนก็ส่ำแปดล้านสมัยแต่กี้พู้นแหละเพราะว่า
สมัยกะแซตบ่
สมัย YouTube เฮ็ดใหม่ๆเพราะว่าซุมื้อนี้ YouTube มันไปยากไผเฮ็ดก็มันยาก
โอ้ โดยอาจารย์ โดย
ก็เข้าใจเนาะแต่ละคนมาเฮ็ดเพลงก็
โดย โดย
ซุมื้อนี้ได้วิวหลักแสนนี่ส่ำหลักล้าน
<laughs> โดย
จั่งซั้นก็ฝากพ่อพี่น้องเข้าไปกดติดตาม
อัน มีมีช่องอีกบ่
มีช่อง YouTube
โอ
เสียงผู้ไทยสตูดิโอ
้ เสียงผู้ไทยสตูดิโอ
โดย
ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะของบ่าวภามีไปกดติดตามให้เพิ่นในเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
เสียงสวรรค์ยังอยู่เทิงป้ายฮะ
อันนี้ห้องอัดเสียงสวรรค์
โอ้
เรคคอร์ด
เสียงสวรรค์เรคคอร์ดพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้โดยโดย
เพราะว่าห้องอัดตัวนี้อยู่ในเมืองสวรรค์
โดยโดย
ก็เลยใส่เสียงสวรรค์เรคคอร์ด เป็นห้องอัดของอาจารย์ดอกเพกแดนจำพร
โอ
แต่เรามาเฮ็ดเวียกอยู่นี้
้ โดยโดยตื่นเต้นได้ข่อยกระไดบาดนี่มาหาอาจารย์ครูบาอาจารย์พี่น้องเอ้ย
บ่ <laughs>
<laughs> โดย
พร้อมกับผลงานเพลง ผลงานลำใหม่เนาะ
โดย
เออ
อาจารย์ปล่อยอยู่บ่ช่องเจ้าล่าสุดนี่ลำหยัง
อ่า ล่าสุดนี่แม่นอันน่ะ cover ของน้องอุ๋งอิ๋ง
โอ้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แม่นสาวส่ำน้อยคอยฮัก ฝากทุกคนเข้าไปติดตามแหน่เด้อ
ป้าพี่น้องเอ้ย
ของน้องพิมพ์สนุก
โคเวอร์เนาะ
แม่นเป็นเพลง
โอ
cover ตอน้นี้ก็ยอดวิวก็ทะยานแสนสี่แล้ว
ป๊อบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยแล้วก็หลายๆเพลงเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยู่เรื่องอ่าเบื้องหลังเนาะของ
<laughs> โดย
ผลงานเพลงดังหลายๆพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็ อ่า ขอบอกขอบใจสำหรับทุกคนที่ให้ความไว้วางใจเนาะ
โดย
พิเศษก็น้องชายพามีนี่แหละ ผลงานออกมาเทื่อใดเพิ่นก็กริ๊งกรางหาตลอด
<laughs> โดย แม่นริ้วโลดเนาะ
มีนั่น แม่นมีนั่นมีนี่ก็กริ๊งกรางเราก็ปรึกษาร่วมงานกันตลอด
<laughs> โดยอ้าย
กับน้องชาย
โดยโดย
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็เงียบไปโดนเติบไปหาถ่ายคลิปหลาย
เงียบถ่ายคลิปอ้ายเอ้ยหลายเวียกอยู่ทางพุ่นก็ได้เนาะ
โดย
หั้นแหละพี่น้องคันว่าบ่มีเวียกบ่มีงานก็คือสิบ่ได้พ้อกันแม่นเนาะ
แม่น
<laughs> โดยโดยไปซะเข้าไปในพู้นแหละอาจารย์
โดย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดสิบ่ปากเด้อ
อ่าขนลุกเด้เที่ยวมาห้องอัดบัดนี้
ไปเข้าเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
อ่ะห้องอัดขอเข้าไปเบิ่งก่อนเบิ่ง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 อ่า
อัดเบิ่งดูเฮ้ย
อ้าวต้องหั่นเด้
คือหอมกุ้มแท้
เบิ่งเบิ่งนั่งเบิ่งก็ได้นี่นั่งแบบว่ามีร้องเพลงอยู่อ่าเด้อบ่ปากเด้อเด้อนั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง
โอ้
เงียบสงัดเลย
ได้เข้ามาห้องอัดครั้งแรกว่าเออแลมว่ะ
แม่น ครั้งแรกเลยนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยมาห้องอัดมื้อนี้ก็ส่งผลงานเพลงบ่อาจารย์คือเก่า
มื้อนี้คือเก่า ตื่นมาแล้วก็อยู่หน้าคอมเลย
โอ้บ่ได้พักซ้ำบ่จักนี่นะ
อ่า มันช่วงนี้มันพักเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นี่เพิ่นบ่ค่อยมา
โดยโดย
เพิ่นมีแต่ส่งมา
แบบมิกเฮ็ดดนตรีมิกส่งงานเนาะ
แม่น
โดย
ตามอันนั้นแหละ ก็สมมุติว่าผู้ใดเนาะ ผู้ใดมี อ่า
โดย
เพลงเนาะ ทางช่องบ่าวภามี ผู้ใดมีเพลงอยากเฮ็ดเพลง
โดยโดย
เดี๋ยวสิให้ อ่า น้องชายพามีเพิ่น อันน่ะฝากเฟซไว้ให้อยู่ อ่า ใต้คลิปวิดีโอ
โดยได้ได้พี่น้อง
อ่า
โอ้ มาห้องอัด เข้ามานี่บ่ได้ยินหยังเลยได้อยู่นอกเนาะ
โดย
แม่น
เงียบจิ๊บเลย
อุ่นเข้ามาแล้วอุ่นคักคือหยัง
<laughs> โดย
เราเราอาศัยความเงียบโดยเฉพาะเลย
นี่
มื้อนี้อันคือเฮามานี่เข้าไกลบ่อ้ายไกลบ่
แม่นมาลองใกล้
ใกล้เนาะลองใกล้ไว้
โดย
เพื่อเพื่อว่าเฮ็ดโครงดนตรีเนาะเว้าง่ายๆกันเนาะ
แม่น
โอ้อยู่ในมีไฟบ่หรือบ่ได้มี
มีมีมี
เปิดตัวใดก่อน
อ่าอยู่มันมีสวิตช์อยู่ข้างเบื้อง
เจ้าตั้งไว้
ขวามือเจ้า
โดย
เลย
พี่พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเด้ <laughs> พี่เข้ามาอันห้องอัดเพิ่น
มาห้องนะเราก็มีห้องเพลงแล้ว
นี่พี่น้องเข้ามาห้องอัดแล้วบัดนี้ ขอกำลังใจหน่อยเด้อเข้ามาเบิ่งแม่เอแหลมเจ้าบ่เคยเข้ามานะนี่เด้พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งกันเด้อเบิ่งน้ำบ่เขามีกันไปยังยังไม่เห็น
มีกองเลยพี่น้องพวกกองพวกอันนั้น
มาเบิ่งดิเด้
กล้องไฟฟ้า
เอ
โอ
อันนั้น
อเด้
บ่ทันได้เอาไปเก็บเขาเด็กน้อยเอาไป
้
เดี๋ยวเขามาห้องนะ
โดย
เพิ่น
เบื้องหลังเพลง
ยืม
เออแบบนี้
ดังพี่น้อง
มีงานดองหมด
เนาะ
เบื้องหลังเพลงดังพี่น้องหลายๆเพลงเนาะที่ได้ปล่อยออกไปหลายๆช่องพี่น้องเอ้ย
นั้น
<laughs> สบายดีพี่น้องเด้อ
สบายดี
<laughs> บุกมาเลยพี่น้อง
เสียลูกสด
<laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาห้องอัดเนาะพี่น้องป้าตื่นเต้นแฮงพี่น้องข้อยสิบ่ข้อยสิบ่ไห้บ่พี่น้องเพราะว่ามันแบบคือชีวิตจริงเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวภามีก็เข้ามาห้องอัดเรียบร้อยพี่น้องให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยคือตื่นเต้นให้พี่น้องไม่แซ่บพี่น้องเอ้ยไม่แซ่บเพลงดังเนาะเออแหลมเพลงดังหลายๆท่านพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้เบิ่งเจี้ย
<laughs>
บ่มีเวลาเด้
ค่าแต่เวียกเนาะเวียกหลาย
แม่น
เบิ่งที่เอาก็ได้ดอก
ยาวอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
สองหน้า
สองหน้าเลยพี่
เห็นบ่คะถ่ายรูปไว้นี่ค่ะมาเพลง
ตู้แซบได้นี่เนาะอาจารย์
แม่น
<laughs> ตู้แซบไม้แซบ <laughs> เบิ่งเบิ่งแน่พี่น้อง
เกี่ยวก่อนลำ
เกี่ยวก่อนลำนะเบิ่งแน่
สองหน้า
สองหน้าพู
<coughs>
เข้าไปเลยบ่
เดี๋ยวเช็คไมค์
หามึงก่อนติ
เช็ครายละเอียดก่อนเนาะ
ไมค์คือบ่ดังเนาะ
พาลุงตบมือพอได้
เด้อ ไป
เกิดมาศาสตร์นี้พามีสุดที่ลำบาก พ่อแม่แยกจาก ภาคนี้บ่หวนคืนหัง ทิมให้พามีกับลาตีห้องให้ของทางอยู่กับแม่เฒ่าเล่าเบิ่งบักลาอีนาง เพิ่นเลี้ยงมา จน ใหญ่
โอเค ได้แล้วบัดนี้
นี่
ได้แล้วต้องมองนี่นะได้แล้วเดี๋ยวไอ้สิเอามองลำให้
เกิดมาศาสตร์นี้พามีสุดที่ลำบาก พ่อแม่แยกจาก ภาคนี้บ่หวนคืนหัง ทิมให้พามีกับลาตีห้องให้ของทางอยู่กับแม่เฒ่าเล่าเบิ่งบักลาอีนาง เพิ่นเลี้ยงมา จน ใหญ่
แก้แต่มองไม่เท่าเราเบิ่งนี่เด้อ
เบิ่งบักลาอีนาง
เอามองนี่เด้อ
โดย
เออ
ให้ของทางอยู่กับแม่เฒ่าเล่าเบิ่งบักลาอีนาง
เอาเอามองนี่ก็ได้
คืนหา มีกับลาตีห้องให้ของ
ไป
ทางอยู่กับแม่เฒ่าเล่าเบิ่งบักลาอีนาง เพิ่นเลี้ยงมา จน ใหญ่ แต่สัวสิถึง นอ จุดนี้ ล้มไหลที่สู่หลายเถือ หากใครแห้งยาเถือตั้งแต่ข้าวน้อยๆจนปานนี้ก็บ่ เศร้า และความ ทุกข์จนแล่นโหมเต่า เข้ามาแว บ่เคยหนี ดีแต่มี คนใจบุญที่ซอยหนุน พามี ไว้ และทาน น้ำใจมาให้เท่า ลูกกำพอยได้สู้ต่อ เป็นทั้ง แม่เป็นทั้งพ่อให้พามี ได้เพิ่งสนจนวันเออนี้ จือบ่ลืมเออเออ เออ พระคุณ ท่าน หากิบเล็กขายสองเฮาอายน้อง หับล่างถ้วยสามดำนาก็ไป หาได้บางวัน มือนั้นก็อิ่มบางมือเป็นวิน อดหิวก็มีกินก้อยตั้งเข่าไล่ขาบไล่ที่ เจ็บป่วยบ่มีพ่อแม่เศษคิงพาน้องไปอิงหัวหงเฮียนซ้อมดู เออเออ เออ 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 พาน้องไปอิงหัวหงเฮียนซ้อมดูแอบเบิ่งนายครูสอนหมู่หลายคนเฮาสองไอ้น้องบ่ได้เฮียนพอจน แม่เฒ่าฝึกฝนสอนจึงมีวิชาพามีใหญ่มาหาเผาทานขายพอมีรายได้ เลี้ยงยายน้องนำย้อนว่าใจมักอยากเป็นหมอลำไปสมัครนำอิเล็กโทรนน้อยใหญ่เพิ่นจ้างก็ไป เพิ่นให้ก็เอา ตั้งหวังวาดเป้า เฮาต้องได้เป็นแต่ความจนถูกนั้นนำคู่เข็น เลยมองบ่เห็นทางที่จะไป จนได้มีซอง ยูทูบ สายบุญ เออเออ เออ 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 จนได้มีซอง YouTube สายบุญสื่อดังเพิ่นย่างเข้ามาทำไทยส่องบ่าวเตียงทอง Channel เพิ่นไทยชีวิตยากให้ ให้เพิ่นเห็นดูผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นปานีเท้าซื้อดินให้เฮา ปลูกเขื่อนให้อยู่ท่านใส่น้ำใจหลั่งไหลมาสู่แต่เพิ่นสวนสู่ดีขึ้นเรื่อยมาความฝันอยากเป็นหมอลำดังก้องเดี๋ยวนี้มีทรงของตัวเองแล้วทรงบ่าวภามี Channel เด้อทานฝากสื่อผลงานด้วยนะแฟนแฟนได้มีผลงานหลายอาจารย์เสริมส่งจนดังจนโด่งให้แฟนได้ยินอาจารย์หยาดฟ้านามกวีศิลป์เขียนก่อนลำอิน ชีวิตพามีขอบใจ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน เออเออ เออ เออเออ เออ เออ ฝากซื้อพามีคนนี้นำทานจะลำจะกล่อมแฟนไปจนวสานขอเป็นลูกในบ้านว่านในสวนด้วย คน เคยจนแย่แต่วันนี้สดชื่น เคยจนแย่แต่วันนี้สดชื่นย้อนท่านดึงลุกขึ้นจนยืนได้อย่างงามฝากสวยคำหมอลำไม่ไหวดังให้ปงปังดังไก่ดังเขาในเด้อพอ ขอเป็นลูกในเฮือนน้ำแน่เป็นพ่อแม่ให้เท่าพระมีใดพึงพิง ดังตึมตึมลูกสิบ่ลืมหลงสิเป็นหงหรือกา สิบ่ลืมพระคุณ ท่านเออ ลำดังก้องเดี๋ยวนี้มีทรงของตัวเองแล้วทรงเบาพามีสเนลเดอทานฝากสื่อผลงานด้วยนะแฟนแฟนได้มีผลงานหลายอาจารย์เสริมส่งจนดังจนโด่งให้แฟนได้ยินอาจารย์หยาดฟ้านามกวีศิลป์เขียนก่อนลำอินชีวิตพามีขอบใจ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน เออเออ
เจ้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ว้าพี่น้องเอ้ยชีวิตพามี เพิ่นสิลัดคิวให้ข่อยได้เพิ่นว่า
เป็นอันน่ะลำแหล่ผสมกับอันลำทำนองขอนแก่น
<laughs> โอ้
ตัวนี้
ลำแลผสมกับลำลำลำขอนแก่นบ่
ลำทำนองขอนแก่น
ลำทำนองขอนแก่น
ลำเดินทำนองขอนแก่น
ม่วนอยู่บ่อาจารย์
ก็ม่วน เขียนได้ดี
<laughs> อาจารย์หยาดฟ้ากวีศิลป์
จัก สิเฮ็ดดนตรีได้บ่ ฟังแล้วน้ำตาสิไหล
เฮาก็มืออัดแท้น่ะจักสิจักสิอันฮ้องได้หรือบ่เด้อว่าอันพาน้องไปอิงอันหัวโรงเรียนหั้นนะ
แม่นคือเห็นแล้วมันแบบมันแบบกุ้ยคือเห็นเห็นเห็นเลยหั้นนะ
เนาะเฮ้ย แม่นมันคือแบบ คือคือเราจดจากชีวิตจริงเราหั้นนะอ้าย
มันค่อยเนาะ
โดยโดย
จดจากชีวิตจริงให้เพิ่นเขียน
โดย
มันก็เลยมันค่อยเนาะ
แม่นหั้นแหละหมู่เพิ่นได้เฮียนคึบๆเฮาก็ได้
แม่น
แม่น
แต่ไปยืนเบิ่งเนาะก็ค่อยแหละ
แม่นมันค่อยใจพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังแล้วเนาะเฮ็ดมีอันดนตรีออกมาก็มาอัดพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
ในตู้เพิ่นนี่
กลับปะได้บัดนี้อ้ายเอ้ย
โดย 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 ขอบอกขอบใจ
<laughs> โดยโดยอยู่ดีมีแฮงแนวใดก็
พู้นแหละบัดแล้วแล้วสิส่งให้ชอบ
โดยโดยขอบใจอ้ายสบายดีเด้อ
โดย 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 สบายดี
โดยโดยเอากลับปะก่อนอาจารย์เอ้ย
โดย โดย โดยโดย
<laughs> อยู่ดีมีแฮง
โดยมีหยังจั่งแชตหากัน
โดยโดยป้าเออแหลมเมื่อนี้บ่แม่นไปเยืองเขียดแล้วบ่ชุมเฮานะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
คำสำนีให้อยู่ดีกว่าขำเอง
<laughs> เพิ่นก็อยู่อัน
ดีกว่ามืดอะนะเดี๋ยวมีของมี
เพิ่นอยู่เรือนอาจารย์ดอกเพชรพี่น้องเอ้ยอาจารย์ดอกเพชรแดนจำพรเนาะอาจารย์จำปาเสียงผู้ไทยฟ้าม่วนบ่ไอ้เทวบ่าวพามีห้องม่วนม่วนบ่ล่ะม่วนบ่
ม่วน ม่วน
ม่วนบ่
ม่วนบ่โอ้ยเที่ยวก็มาห้องอัดครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ฝากครับเฮาเอ้อแหลมบาดนี้
ไปไปไปกลับวันนี้ค่ำมืดพ้อดีพี่น้องเลย
โอ กะบาปพี่น้องเอ้ยน้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อชีวิตพามี
ลมบ่อยๆ มาเป็นหมู่กันเห็นว่าพี่น้องมื้อนี้
ชีวิตพามีหรือว่าลำแลพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเนาะขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่ออยู่เมกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ support เนาะหรือว่าสนับสนุนเฮ็ดเพลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากให้บ่าวภามีมีผลงานเพลงออกมาอีก แล้วก็ฝากลำสารวันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะยังยังบ่ได้อัดพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงพ่อด้วยความสุขความเจริญเนาะสุขกายสบายใจเด้อพ่อเด้อที่ช่วยลูก เรื่องการเฮ็ดเพลงเฮ็ดลำเนาะขอบบุญขอบคุณฝากติดตามพี่น้องเอ้ยอีกบ่ดนเนาะมื้อนี้มาเข้าไกลไว้ถ้าว่าดนตรีออกมามื้อใดเฮาก็มาอัดแท้พี่น้องเอ้ยโดยว่าจังได๋คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อกลับบ้านกลับเฮือนก่อน